อ่าสวัสดีครับ เป็นยังไงกันบ้าง ผ่านพ้นช่วงโควิดกันมานะครับ ก็ณวันนี้วันที่ถ่ายอยู่นะครับ ก็คือเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่ รัฐบาลประกาศให้เป็นวันหยุดชดเชยกับวันเฉลิมพระชนม์นะครับ ก็พอดีช่วงที่ผ่านมาเนี่ย หลังจากพ้นโควิดมาเนี่ยก็ หลายๆร้านนะครับเขามีโปรโมชั่นพิเศษของกล้อง Sony นะครับ ผมก็เลย ได้ไปจัดมาตัวหนึ่งนะครับ ก็คือเจ้าตัวนี้นะครับ Sony A เจ็ด อาร์ นะครับ ตัวนี้เป็น อาร์ สาม นะครับ ก็ ปกติเนี่ยผมไม่ค่อยเห็น Sony มันเขาจัดไอโปรโมชั่น ยี่สิบสี่ เดือนเท่าไหร่นะครับ ก็พอดี ได้โอกาสที่หลายๆร้านเขาจัดโปรโมชั่นนะครับ ก็ได้มาในราคาที่อยู่ ซื้อได้นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็น full frame ของตัวเองตัวแรกเลยนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมจะใช้เจ้าตัว เอ หกพันสาม ในการถ่ายภาพมาตลอดนะครับ แล้วก็ถ่าย macro นะครับ ก็ก่อนหน้านี้มันจะเป็นตัว a6000 นะครับ ซึ่งตัวนั้นเนี่ย ใช้มานานแล้ว แล้วก็ใช้มาตั้งแต่สมัยที่ ทำโดรนใหม่ๆนะครับ ใช้เอาขึ้นบินอะไรถ่ายด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ประสบการณ์การถ่าย macro ด้วยเลนส์เอ้ยไม่ใช่สิ ด้วยกล้อง full frame นะครับ เปรียบเทียบกับเจ้ากล้อง APSC นะครับ ก็จะเป็น ตัว A เจ็ด อาร์ กับ a6003 ตัวนี้นะครับ โอเค เลนส์ที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเลนส์เก้าสิบ macro ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่สองแล้วนะครับ ตัว ตัวแรกเนี่ยบังเอิญอุบัติเหตุ พังไป นะครับ ก็หมดประกันไปแล้วนะครับ นานแล้ว <laughs> แล้วก็เลยไอ้นี่ไปนะครับ ก็ สิ่งที่อยากจะมาแชร์กันนะครับ ก็คือว่าโอเคเรามาพูดถึง อันแรกกันก่อนเลยนะครับ เนื่องจากว่าเซนเซอร์ของเจ้า a หกพันสาม นะครับ มันเป็น APSC นะครับ ก็ขนาดเซนเซอร์มันประมาณ ประมาณนี้นะครับ ในขณะที่เจ้า เจ็ด อาร์ นะครับ เซนเซอร์เป็น full frame นะครับ เซนเซอร์เขาก็จะมีขนาดที่ ใหญ่กว่านะครับ ใหญ่กว่าเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ไม่มีฝุ่น โอเค นะครับ ฉะนั้นเนี่ย เวลาเราถ่าย macro นะครับ ก็ สิ่งที่เห็นความแตกต่างกันเลยนะครับ ก็คือว่ามุมมองของภาพเนี่ยมันขยายขึ้นเยอะมากนะครับ ก็คือเราจะได้ภาพที่ กว้างขึ้นเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเป็นขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยก็คือใหญ่ขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ มันไม่ได้ใหญ่ขึ้นแค่ด้านข้างอย่างเดียวนะครับ ก็คือว่าด้านบนด้านล่างมันก็ใหญ่ขึ้นด้วย ใหญ่ ตัวอย่างก็คือประมาณโอเคถ้าตอนนี้เราใช้ APSC ถ่ายอยู่นะครับ ก็จะเห็นหน้าผมประมาณขนาดนี้นะครับแต่ว่าพอเราเปลี่ยนมาใช้เจ้าตัว full frame ถ่ายเนี่ยครับหน้าผมมันก็จะอยู่ประมาณขนาดนี้นะครับก็คือ มันจะได้มุมมองภาพที่กว้างขึ้นนะครับ เวลาเราถ่ายเจาะลงไปในที่ตาของแมลงเนี่ยจากของเดิมที่เราจะเห็นตาแมลงอาจจะเห็นแค่ ช่วงลูกตาบวกหัวนิดหน่อยอะไรพวกนี้นะครับ ก็จะทำให้เราเห็นภาพ background ฉากหลังได้มากขึ้นนะครับก็ถือเป็นมุมมองใหม่ที่โอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็พอขนาดเซ็นเซอร์เขาใหญ่ขึ้นเนี่ย สิ่งที่เห็นก็คือว่าภาพมันจะมีความสว่างมากขึ้นนะครับด้วยค่า F ค่าเดียวกันที่เราใช้นะครับด้วยเลนส์ตัวเดียวกันเนี่ยจะเห็นว่า เจ้าตัว A7R เนี่ยมันได้ภาพที่สว่างมากขึ้นนะครับแล้วก็ถ่ายง่ายขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในการถ่ายด้วยระบบ auto focus นะครับ ก็คือสามารถทำได้ดีขึ้น เยอะเลยนะครับจากเดิมเนี่ย ปกติที่ถ้าเคยดูรีวิวผมหรือว่าเคยสังเกตเห็นรีวิวนะครับจะบอกว่าไอ้เจ้าตัว macro ตัวเนี้ยมันจะโฟกัสช้ามากนะครับแล้วก็วืดบ่อยนะครับสำหรับการถ่าย macro นะครับแต่พอมาใส่กับเจ้า A7R สาม ตัวนี้นะครับปรากฏว่าโฟกัส เอ่อเท่าที่ใช้มานะครับ คือช่วงวันหยุดเนี่ยผมไปเจ็ดคดกับวันนี้เนี่ยเพิ่งกลับมาจากน้ำตกอ่างช้างน้ำนะครับ อาการวืดเนี่ยแทบจะไม่เจอเลยนะครับไม่ใช่ไม่เจอนะแต่ว่าแทบจะไม่เจอเลยนะครับเพราะว่า ช่วงที่ไปเจ็ดคดเนี่ยมันจะมี ช่วงที่ แฟลชผมมีปัญหาอยู่นะครับก็จะใช้เจ้าตัวนี้ถ่ายกับแสงธรรมชาติเพียวๆนะครับก็สามารถโฟกัสได้ ดีทีเดียวนะครับ ก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับแต่ทีนี้ โอเคสิ่งที่ ผมสังเกตเห็นได้นะครับจากการใช้งานมา สักพักหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็เปรียบเทียบกับเจ้าตัว a6000 เนี่ย สิ่งที่รู้สึกว่ามัน ขัดขัดนิดนึงนะครับแล้วก็ไม่ค่อยโอเคก็คือว่าการใช้ Manual Focus กับเจ้า Full Frame นะครับกับเจ้า A7R ตัวเนี้ย คือสิ่งที่เห็นเนี่ยคือปกติผมจะตั้ง โอเคผมเปิดให้ดูตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราดูตัวอย่างนะครับ อ่าอันนี้จะเป็นในส่วนของ Auto Focus นะครับ นะครับก็จะเห็นว่ามันไม่มีปัญหาอะไรนะครับปรับค่า F สูงขึ้นอันนี้ผมอยู่ในโหมด A แล้วกันนะครับ ก็สามารถที่จะ Auto Focus ได้ปกติ แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับแต่ทีนี้ที่ผมบอกว่ามีปัญหาก็คือในส่วนของ Manual Focus นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยผมจะตั้ง peak level ไว้เป็นสีแดงนะครับ ตัวอย่างเราอยู่ไกลไปเนาะเดี๋ยวขออนุญาตขยับเจ้าตัวอย่างเข้ามาใกล้ขึ้นอีก อืม อืม นี่นะครับ ลองดูที่ ผมจะโฟกัสนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะ แต่เจ้า peak level ที่มันขึ้นนะครับมันจะขึ้น ค่อนข้างบางนะครับ เนี่ย บางมากนะครับเมื่อเทียบกับ ตอนที่ใช้เจ้าตัว เอ หกพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนให้ดู เลนส์มีตัวเดียวนะ เมื่อกี้จำไม่ได้ F ขึ้นไปเท่าไหร่อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เนี่ยครับคือ ที่สังเกตเห็นนะก็คือเจ้าตัว Peak Level เจ้าตัวสีแดงๆเนี่ย นะครับที่มันขึ้นที่เราตั้งไว้ Manual Focus เนี่ยเวลามันโฟกัสได้แล้ว เอ่อ มันจะขึ้นเป็นสีแดง นะครับ ปรากฏว่า เจ้าตัว A เจ็ด R นะครับ มันขึ้น Peak Level มันขึ้นสีแดงของเส้น Peak เนี่ย น้อยกว่านะครับเนี่ยผมตั้งไว้ เอฟ สิบหก เลย นะครับก็คือ มันเหมือน เหมือนอธิบายยังไงดีอธิบายอย่างนี้ละกันนะครับก็คือถ้าสมมุติว่าเราตั้ง โฟกัสให้มันชัดอยู่ตรงจมูกเนี่ยนะครับตรงรูเนี่ย ส่วนที่มันเห็นเนี่ย ถ้าเป็นตัว A หกพัน หกพันสามร้อย หกพันห้าร้อย อะไรพวกนั้นนะครับมันอาจจะ ขึ้นพีคแดงไปถึงหูได้เลยนะครับ ตั้งไว้ดูเนี่ยนะครับ มันอาจจะแดงไปถึงหูนี้ได้เลยนะครับแต่ในขณะที่เจ้าตัว A เจ็ด R เนี่ยมันอาจจะแดงมาถึงแค่ลูกกระตานะครับ คือ ลักษณะเหมือนกับว่า ตัวความชัดลึกอะไรพวกนี้มันจะบางกว่านะครับ เหมือนกับตัวความชัดลึกของเจ้าตัว เอ เจ็ด นะครับ ตัว Full Frame อ่ะ มันจะบางกว่าเจ้าตัว APSC นะครับ มันก็เลยทำให้ไอตัว peak ที่ขึ้นเนี่ย มันขึ้นไม่ค่อยจะเยอะ แล้วก็ไม่ค่อยจะชัดเจนเหมือนกับเจ้าตัว เอ่อ APSC นะครับ ก็ผมเข้าใจว่าตัวนี้น่าจะเป็น คือเรื่องทฤษฎีผมไม่รู้นะ มันน่าจะเป็นเหตุผลหนึ่ง เป็นสิ่งหนึ่งที่ ถ้าเราเอ่อเคยดูรีวิว หรือว่าเคยเห็นคนพูดถึงนะครับว่ากล้อง full frame เนี่ย สิ่งที่มันจะได้ เราจะได้ฉากหลังที่เบลอมากกว่ากล้อง APSC นะครับ ก็น่าจะเป็นเหตุผลนี้แหละ คือด้วยความที่มัน มีความชัดลึกที่บางกว่า APSC นะครับ มันก็เลยทำให้ ฉากหลังอ่ะมันละลายเยอะนะครับ โดยเซ็นเซอร์ที่มันใหญ่ขึ้น มันก็เลย มี depth ที่บางลง พอมีบางลงฉากหลังมันก็ละลายมากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยก็จะทำให้เรามีปัญหากับการถ่าย macro ด้วยการถ่ายด้วย manual focus อยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ ด้วยความที่ตัวกล้องเองเนี่ยเขา เอ่อด้วยตัวเลนส์ที่มันเป็นเลนส์ full frame ที่มันใหญ่นะครับ กว่า APSC ความสว่างมากขึ้น คือเรายังสามารถที่ใช้ตาเราในการมองจอมอนิเตอร์ มอง viewfinder อะไรพวกนี้นะครับ แล้ว เอ่อเห็นว่ามันชัดนะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายได้ ซึ่ง เอ่อ ก็หลายวัน สองวัน ไม่ใช่หลายวัน หลายวันที่ผ่านมาที่ที่ได้กล้องมานะครับ บวกกับ สองวันที่ไปออกทริปมาเนี่ย ภาพเสียผมมีน้อยมากนะครับ ก็ถือว่า ยังรับได้อยู่แล้วก็โอเคเลยนะครับ กับ สิ่งที่ได้กลับมานะครับ ก็คือได้ภาพที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ได้ภาพที่มีความ เบลอข้างหลังเยอะขึ้นนะครับ F ที่เราใช้อาจจะต้องมากกว่าเดิม ถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยผมอาจจะใช้แค่ เอฟ เก้า อยู่นะครับ ตัวนี้อาจจะขึ้นไปถึง สิบสอง สิบสาม นะครับ เพื่อจะให้ได้ความคมชัดใกล้ๆกันนะครับ ก็ทีนี้เรามาพูดถึงฟีเจอร์ของเจ้าตัวนี้บ้างนะครับ คือตอนนี้ ปี สองพันยี่สิบ ใช่ไหมครับ คือเขามีเฟิร์มแวร์ออกมา ผมไม่รู้ว่าออกมาเมื่อไหร่นะครับ ก็คือเกี่ยวกับไอตัว Animal Eye Focus นะครับ ก็คือโฟกัสที่ดวงตาของแมลง เอ้ย ไม่ใช่สิ ของสัตว์นะครับ ได้ ซึ่งเป็นเรียลไทม์ด้วยนะครับ ก็คือกดปุ๊บเนี่ย มันก็วิ่งไปหาดวงตาแล้วถ่ายเลยนะครับ ซึ่ง เอ่อ หมาแมว สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆ พวกนี้ไม่มีปัญหานะครับ แต่เอาไปใช้กับไอ้เจ้า แมลงที่เราใช้ถ่าย macro ไม่ได้นะครับ แม้ แมงมุมเองตาเบิ่มเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งไอ้ตัวแมงวันหูบุบที่ตาใหญ่อะไรพวกนี้นะครับ มันไม่ได้เห็นว่าเป็นดวงตานะ ฉะนั้นใช้งานไม่ได้นะครับสำหรับเจ้าตัว Animal Eye Focus ตัวนี้นะครับ กับ A เจ็ด อาร์ โอเค ก็ เอ่อ ถามว่าคุ้มค่าไหมนะครับ พอดีผมใช้สำหรับถ่ายสต็อกด้วยนะครับ ก็ก็เลยอยากได้กล้องที่โอเคนิดนึง แล้วก็เวลาเราถ่าย macro พอเป็นไอ้เจ้าตัวเนี้ยมัน สี่จุดสอง ล้าน พิกเซลใช่ไหมครับ ลองเองแล้ว คือเรา crop ภาพ จากเดิมที่เราถ่ายเนี่ยนะครับ เรา crop ภาพเข้าไปอีกเนี่ย มันก็ยังคมชัดอยู่นะครับ ได้ภาพที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ด้วยสมมติว่าอันเนี้ยเป็นหนึ่งต่อหนึ่งที่เราใช้อยู่ใช่ไหมครับ ใช้กับเจ้าตัวเนี้ย มันได้ภาพ อย่างเงี้ย อย่างที่ดูนะครับ แต่ เวลาเรา เอาไป crop เพิ่มนะครับ มันอาจจะได้ภาพอย่างนี้ นะครับ ในขณะที่ความคมชัดเองเนี่ย มันยังคมชัดอยู่นะครับ ก็คือผมลอง crop ไปเหลือภาพประมาณสัก ยี่สิบ ล้าน นะครับ ก็ ก็ยังชัดเจนดูไม่ออกว่าเรา crop เลย ถ้าไม่ไปบอกนะครับ ว่าเราไป crop มานะครับ โอเค ก็ ยังไงเนี่ย ก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตเกี่ยวกับเจ้าตัว A7R ตัวนี้นะครับ หรืออื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ถ่ายภาพอะไรพวกนี้ผมก็จะ มาแนะนำอีกทีนึงครับสำหรับวันนี้เนี่ยเราไปดูคลิปที่ ภาพถ่ายที่เราถ่ายได้จากทั้งสองที่นะครับ ก็คือเอ่อที่แรกเนี่ยเจ็ดคดนะครับ ไปมาเมื่อวานนี้นะครับ ก็เข้าไปเดินอยู่ หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ เดินไปจนถึงน้ำตกก็เดินออกมานะครับ ซึ่งที่เจ็ดคดอยู่ที่สระบุรีนะครับ ช่วงนี้เห็ดแชมเปญเริ่มบานนะครับ แล้วก็ เอ่อ ที่นู่นไม่เสียเงินค่าเข้านะครับ จำกัดจำนวนคนเข้าเอ่ออยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนนะครับ อันนี้หมายถึงตรงน้ำตกเจ็ดคดนะ ไม่ใช่ตรงศูนย์ ศึกษาธรรมชาตินะครับ ไม่ใช่ทางฝั่งที่เป็นฝั่งกลางเต็นท์ทางนู้นนะครับ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าคนห้ามเล่นน้ำนะครับ ก็ ไม่มีใครเล่นน้ำนะครับ เพราะว่าน้ำน้อย นะครับ ส่วน อีกชุดหนึ่งเนี่ยวันนี้ก็คือไปน้ำตกอ่างช้างน้ำอยู่ที่บ้านบึงชลบุรีนะครับ ก็ระหว่างทางเราจะเจอกับสุสานนะครับ เยอะแยะไปหมดเลย ที่นี่ เสียค่าเข้านะครับ ก็เป็นเหมือน อุทยานแห่งชาติหรืออะไรพวกนี้นะครับ คนเข้า ยี่สิบ ค่าขับรถเข้าไปจอด หกสิบ นะครับ ก็ ที่นี่เล่นน้ำได้นะครับ แล้วก็ไม่ได้จำกัดจำนวนคนเข้านะครับ เบียดเสียดกัน วันนี้คนเยอะมากนะครับ ก็ ยังไง อย่าเสียงดังละกันนะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่ให้เราเข้าไปแล้วก็เล่นน้ำกันนะครับ ก็ ไปดูภาพที่ถ่ายได้จากทั้งสองสถานที่กันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ทั้งสองวันที่ผ่านมาเนี่ยผมจะเน้น ภาพที่ไม่ค่อยได้ใช้แฟลชสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีส่วนที่ใช้แฟลชอยู่บ้างนะครับ โอเค ไปดูภาพถ่ายทั้งสองที่กันสำหรับวันนี้ ลากันตรงนี้นะครับ สวัสดี